สวัสดีครับทุกคนผมบอสจาก Body Hero นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับคลิปเรื่องของการสอนลดหน้าท้องด้านล่างนะครับบางคนที่มีปัญหานะครับมีปัญหาลดน้ำหนักมาแล้วหรือว่าทำยังไงดีจะจัดการไอ้หน้าท้องด้านล่างเนี่ยมันลดไม่ลงนะครับมันลดไม่ลงมันมันยื่นมันย้อยนะครับจะแก้ไขปัญหายังไงโอเค ผมมาสอนคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาอ้างพูดถึงทฤษฎีอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัตินะครับแล้วได้ผลกับตัวเองมาผมจึงเอามาสอนนะครับก็นี่คือรูปของผมนะครับ รูปแรกนะครับรูปก่อนที่จะลดและก็นี่นะครับรูปที่ลดหน้าท้องมานะครับ เห็นไหมครับว่า ซิกแพคผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเป็นไงฮะหน้าท้องแบนหน้าท้องราบนะครับมีเส้นด้วยเป็นเด็กเส้นด้วยเห็นไหมครับเส้นข้างเอวอ่านี่ก็คือแบบความชัดนะครับความชัดที่แบบเวลาหน้าท้องคุณแบนปุ๊บแล้วเนี่ยคุณจะเห็นแบบเส้นเลือดขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการที่จะลดหน้าท้องนะครับหน้าท้องด้านล่างเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคข้อแรกเลยนะครับที่จะทำให้หน้าท้องคุณลดได้เนี่ยคือ ลดน้ำตาลครับ ลดน้ำตาลทุกประเภทเลยน้ำตาลจากเอ่อของกินของหวานน้ำตาลจากขนมน้ำตาลจากผลไม้นะครับ น้ำตาลทุกประเภทคุณรู้ว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเรานะครับผู้หญิงอย่างเงี้ยวันหนึ่งต้องการน้ำตาลแค่ประมาณเอ่อหกช้อนชาผู้ชายอาจจะเจ็ดถึงแปดนะครับตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับของไอ้กรมสสสนะครับไอ้ส่งเสริมสุขภาพพวกนี้นะครับมันก็บอกเกณฑ์มาคร่าวๆว่าต้องการประมาณนี้แล้ว น้ำตาลเกี่ยวไงกับการลดหน้าท้องนะครับเกี่ยวครับน้ำตาลเป็นตัวที่ทำให้ไอตัวฮอร์โมนอินซูลินของคุณเนี่ย มันมันทำงานครับมันถูกดึงมันมันเขาเรียกว่าอะไรไอฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเวลาเวลาที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปหรือกินแป้งเข้าไปเนี่ย ไอฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันจะเอาน้ำตาลพวกนั้นเนี่ยไปเก็บเป็นพลังงานครับไปเก็บตามกล้ามเนื้อไปเก็บตามตับเขาเรียกว่าไกลโคเจนนะครับถ้าเกิดว่ามันเกินความจำเป็นของร่างกายแล้วเนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นไงฮะเกินไอของกินในประเทศไทยคุณดูดิอะไรเป็นส่วนประกอบหลักแป้งน้ำตาลนะครับแล้วซึ่งพวกนี้พอมันเกินแล้วมันถูกเก็บที่ไหนครับแน่นอนที่ที่มันใหญ่ที่สุดก็คือโกดังหน้าท้องของคุณนี่แหละมันก็เอาไปเก็บที่นู่นไงครับไปเก็บหน้าท้องด้านล่างของคุณเนี่ยและยิ่งพอมันเก็บมากเก็บมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นไงครับมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งย้วยยิ่งแบบเป็นมีพุงมีอะไรพวกนี้นั่นนะครับนั่นก็คือสาเหตุของ น้ำตาลนะครับที่ทำให้พุงคุณใหญ่พุงหน้าท้องคุณไม่ลดสักทีนะครับ คือผมอยากให้ลดน้ำตาลนะครับทุกประเภทเลยคืออย่างแรกเลยนะครับคือลดขนมลดขนม ขนมในที่นี้เนี่ยคือขนมทุกประเภทเลยนะครับ ขนมอบกรอบ ขนมหวาน ขนมทุกประเภทเลย แม้กระทั่งขนมปังนะครับ ขนมปัง ขนมปังเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ย นะครับ ลด ลดได้ก็ดี เพราะว่าขนมปังนะครับ มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับ มีส่วนผสมของเอ่อพวกแป้งแปรรูปอะไรพวกนี้จริงๆลด ลดได้ก็ลดนะครับ พวกขนมปังแม้กระทั่งขนมปังโฮลวีตจริงๆในบ้านเราหาที่มันเป็นโฮลวีตจริงๆยังยากเลยนะครับ ที่มันอยู่ตามเซเว่นเนี้ยถุงเขียวๆนั่นนะครับ มัน มันเป็นโฮลวีตผสมนะครับ ก็ อยากจะให้ลด ลดขนมก่อนอย่างแรกเลย ถ้าเกิดคุณลดขนมได้เมื่อไหร่คุณเริ่ม เริ่มจะเห็นผลแล้วเชื่อผม แล้วก็อย่างที่สองนะครับ น้ำตาลอย่างที่สองคือเครื่องดื่มครับ น้ำตาลจากเครื่องดื่มทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะนม ไม่ว่าจะน้ำผลไม้นะครับ เครื่องดื่มอะไรก็ตามอ่ะนะครับ ลดให้หมดนะครับ แล้วก็ ในที่นี้เนี่ยเครื่องดื่มเอ่อมาจากน้ำผลไม้ผมรวมไปถึงผลไม้ด้วยนะนะครับ เพราะว่าผลไม้มี มีตัวน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อตัวน้ำตาลพวกนี้จริงๆเราไม่ได้ต้องการมันมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าในอาหารหลักนะครับพวกข้าวพวกอะไรมันมีอยู่แล้วล่ะนะครับ มันมีพวกแป้งมันมีพวกที่แบบกินเข้าไปแล้วมันใช้เป็นน้ำตาลนะคุณคุณตัดผลไม้ตัดเครื่องดื่มออกเลยนะครับอ่ะสองอย่างสองอย่างเครื่องดื่มกับน้ำผลเอ่อพวกพวก อะไรวะผลไม้กับเครื่องดื่มทุกประเภทนะครับ เครื่องดื่มที่คุณจะดื่มได้มีอะไรบ้าง มีน้ำเปล่า มีกาแฟดำนะครับ กาแฟดำก็คือกาแฟเพียวๆไม่ใส่อะไรเลยนะครับ แล้วก็ชาซอง ชาซองแบบที่คนญี่ปุ่นใส่กันอ่ะกินจืดๆงั้นนะครับ มันช่วยเพิ่มเอ่อช่วยทำให้เผาผลาญได้ดีขึ้น แต่ว่าน้ำเปล่านี่คือดีที่สุดแล้วนะครับ คุณลองดู คุณกินเครื่องดื่มแค่สามอย่างนี้นะครับ น้ำเปล่ากาแฟดำชา เดี๋ยวสองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์ไปเนี่ย ท้องคุณแฟบเลยครับ คุณไม่มีน้ำตาลเข้าไปเนี่ยท้องคุณแฟบเลย แล้วคุณตัดผลไม้ออกด้วยนะ วิธีนี้มันอาจจะฟังดูแล้วยาก hardcore นะครับ แต่ว่าได้ผลได้ผลไวมากนะครับ มันมันต้องใช้ความพยายามเยอะกว่าส่วนอื่นนะครับ หน้าท้องด้านล่าง ถ้าเกิดคุณยังทำเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้ผลนะครับ มันอาจจะได้ผลแหละ แต่มันช้ารอได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าจริงจังเลยทำหนักเลยนะครับ hardcore เลยก็ ทำแบบที่ผมบอก แล้วพอลดลดไอ้พวกเครื่องดื่มแล้วก็ตัดผลไม้ไปได้แล้วขั้นต่อไปคืออะไรครับ ลดแป้งจากอาหารหลัก แต่อันนี้คือไม่แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักใหม่ๆนะ คือไปไปตัดแป้งเลยเนี่ย ไปตัดแป้งเลยนะครับ คุณจะ ระบบเผาผลาญคุณจะจะเสียนะครับ คุณไปตัดพลังงานมันเยอะเกินไป แล้วแป้งเนี่ยมันมันสำคัญมาก มันจะต้อง มันเป็นพลังงานหลักนะครับ เป็นพลังงานหลักที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้ออกกำลังกายได้นะครับ มีน้ำตาลกลูโคสไปเลี้ยงสมองนะครับ คือตัดไอ้สองสามอย่างแรกที่ผมบอกก่อนนะขนมนะครับ น้ำผลไม้ น้ำเครื่องดื่ม พวกพลังงานต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวผลไม้เนี่ย ตัดพวกนี้ให้ได้ก่อน แล้วจึงมาตัดจากอาหารหลักนะครับ แล้วค่อยๆตัดไปทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากอาหารหลักเงี้ย พวกข้าวครับคุณกินวันละเท่าไหร่สามมื้อเงี้ยก็ตักออกมื้อละ สองสาม ช้อนเนี่ยค่อยๆลดไปนะครับ แล้วก็สังเกตผลเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะครับ สังเกตผลว่าเฮ้ยลดประมาณเนี้ยแล้วลงไหมนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ คุณต้องขับโซเดียมออกนะครับ ขับโซเดียมออก คือบางคนกิน กินเอ่อกินเค็มนะครับกินเค็มกินรสจัดพวกนี้คุณต้องขับโซเดียมมันออกนะครับก็โซเดียมอ่ะมันกินได้นะครับแต่ว่าก็อย่ากินเยอะมากถ้าเกิดใครกินเยอะนะครับก็ต้องขับโซเดียมออกโดยอะไรครับโดยการทำ cardio นะครับ cardio ก็วิ่งปั่นจักรยานเดินออกกำลังกายปกตินะครับก็ ทำตรงนั้นออกแล้วก็ ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆครับดื่มน้ำขับโซเดียมเข้าไปเยอะเพราะว่าเวลาที่คุณมีโซเดียมเยอะๆในร่างกายเนี่ย ตัวคุณจะบวมครับใครที่กินอาหารรสจัดตัวจะบวมช่องท้องจะเป่งอะไรเงี้ยแบบผิวหนังจะอมน้ำนะครับจะจะไม่ชัดเงี้ยก็ขับโซเดียมมันออกนะครับเวลาที่คุณกินพวกเค็มๆพวกนี้ตัวพอตัวบวมใช่ป่ะคุณจะมีพวกเกลือในเลือดนะครับเกลือในเลือดมันเยอะแล้วก็ผิวหนังมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจะเก็บ มันจะเก็บน้ำนะครับมันจะเก็บน้ำไว้ในร่างกายเนี่ยมันจะไม่ไม่ให้น้ำมันออกไปแล้วเพราะว่าเลือดคุณข้นนะครับเลือดคุณข้นแล้วคุณมีเกลือในเลือดเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าทางที่ทางแก้นะครับคือคุณดื่มน้ำดื่มน้ำเปล่าเข้าไปไม่ใช่วันละหกถึงแปดแก้วนะครับวันละสองลิตรนะครับที่เท่าเท่าที่ผมแนะนำนะวันละสองถึงสามลิตรนะครับก็คือ สองถึงสาม ขวดใหญ่เงี้ยกินเข้าไปเลยนะครับร่างกายคุณจะขับขับไอไอโซเดียมออกมานะเพราะว่ามีน้ำเข้าไปแล้วพอมีน้ำเข้าไปเนี่ยร่างกายรู้แล้วเฮ้ยมีน้ำเข้าไปแล้วอ่ะขับโซเดียมออกไปได้แล้วนะครับมีน้ำเข้ามามันเราไม่ต้องเก็บน้ำแล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่สามนะครับคืออย่าเครียดครับเมื่อเมื่อไรที่คุณเครียดเนี่ยไอตัวฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะครับมันจะไปมันจะมันจะบอกไอตัวอินซูลินอ่ะอินซูลินไอตัวที่ลดลดน้ำตาลในเลือดบอกว่าเฮ้ย มาเก็บมาเก็บไอตัวไขมันที่ช่องท้องสินะครับพลังงานเกินเมื่อไหร่เนี่ยมาเก็บไอตัวไขมันที่ช่องช่องท้องสิไอตัวฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันจะมันจะดึงไขมันให้ไปสะสมตรงช่องท้องนะครับก็พยายาม relax นะครับอย่าเครียดเวลาที่คุณเครียดเนี่ยแน่นอนคุณหาทางระบายความเครียดวิธีที่ระบายความเครียดคนส่วนใหญ่คืออะไรกินนะครับเพราะเวลากินแม่งมีความสุขสุดแล้วอ่ะนะครับ ก็พยายามพยายามเลี่ยงความเครียดนะครับเลี่ยงความเครียดทำตัวให้สบายๆแล้วก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องหุ่นเนี่ยคุณทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆพยายามพยายามอย่าเครียดนะครับแล้วก็มาถึงคำถามที่ว่าทำไมนะครับทำไมเล่นหน้าท้องถึงไม่ลดนะครับทำไมไขมันหน้าท้องถึงไม่ลดทั้งๆที่เล่นหน้าท้องนะครับคุณลองคุณลองนึกออกดิเออคุณลองนึกภาพตามนะครับว่า เวลาที่คุณเล่นกล้ามท้องเนี่ย อะไรมันทำงานครับกล้ามเนื้อมันทำงานถูกป่ะนะครับตัวนั้นเนี่ยมันทำให้ มันทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงขึ้นมันทำให้อึดขึ้นเหมือนนักมวยอ่ะเหมือนนักมวยที่เวลาฝึกหน้าท้องเยอะๆเป็นไงฮะมันจะรับแรงหมัดได้หนักขึ้นใช่ป่ะมันจะเหนียวขึ้นนั่นแหละนั่นแหละคือการฝึกกล้ามท้องครับกล้ามท้องทำให้เอ่อแข็งแรงขึ้นนะครับทำให้กล้ามท้องมันใหญ่ขึ้นมันลูกมันใหญ่ขึ้นมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีความทนทานมากขึ้นแต่ว่าไขมันมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะนะมันเหมือนกับมันเหมือนกับคุณทำซาลาเปาอ่ะคุณไปยัดไส้ยัดไส้ยัดไส้มันอย่างเดียวอ่ะ แต่แป้งมันเท่าเดิมอ่ะมันก็เป็นไงฮะมันก็มันก็เท่านั้นน่ะแต่พอคุณลดลดปริมาณแป้งให้มันบางลงหน่อยแต่คุณยัดไส้ไปเนี่ยเป็นไงครับมันจะเห็นว่าโอ้โหนี่มันไส้แบบไส้หมูแดงนี่หว่าเพราะว่าแป้งมันบางไงมันเห็นข้างในเป็นแดงๆอ่ะถูกว่า เห็นพอพอเห็นภาพไหมครับเนี่ยมันมันก็เหมือนคนที่แบบพยายามไปเล่นหน้าท้องทุกวันแต่ว่าไม่คุมอาหารแบบว่าไม่ cardio ออกอะไรเงี้ยนะครับมันจะทำมันมันก็มันก็ลดได้ยากมันก็ลดได้ยากพูดเลยเพราะว่าคนที่เล่นหน้าท้องอย่างเดียวนะครับกล้ามท้องมันเป็นกล้ามเนื้อชิ้นเล็กมันกินไขมันน้อยนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้ หน้าท้องคุณลดเร็วๆนะคุณเล่นพวกกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ๆครับกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่สุดในร่างกายอยู่ที่ไหนก้นขานะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกหลังพวกอกเนี่ยพวกนี้ชิ้นใหญ่ๆพวกนี้มันจะทำให้คุณลดหน้าท้องได้ดีนี่ดีและเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าลดไขมันหน้าท้องกระชับเล่นเป็นส่วนท้องอะไรพวกนี้คุณอย่าไปเชื่อนะครับลดไขมันเฉพาะส่วนไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไปลดแบบเป็นส่วนๆเงี้ยถ้าออกกำลังกายลดหน้าท้องเลยไม่มีนะครับมันทำให้หน้าท้องคุณแข็งแรงขึ้นและกระชับขึ้นแค่นั้นเองนะครับจำไว้จำไว้แต่ว่ามันมีอยู่มันมีการเขาเรียกว่าอะไรบริหารกล้ามท้องอยู่ส่วนหนึ่งที่ทำให้หน้าท้องคุณหดเขาเรียกว่าหน้าท้องคุณยื่นน้อยลงนะครับใครที่มีปัญหาหน้าท้องแบบย้อยๆไม่เป็นทรงอยากจะให้มันกลับเข้าไปเนี่ย กล้ามเนื้อตรงนี้เขาเรียกว่า transverse abdominis ครับหรือว่า ที วี เอ นะครับตัว T ตัว V ตัว A นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องข้างในอีกทีหนึ่งก็เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องข้างในซิกแพคอีกทีหนึ่งไม่ไอ้ท้องมันไม่ได้มีแต่กล้ามซิกแพคนะกล้ามซิกแพคมันเรียกว่า rectus abdominis นะครับแล้วก็มันจะมีมันจะมีตัวที่ชื่อว่า ที วี เอ เนี่ยมันเป็นเหมือนทรงเข็มขัดครับ มันนำมัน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 จะรัดช่องท้องคุณให้แน่นมากยิ่งขึ้นมันฝึกยังไงท่านี้นะครับฝึกฝึกโดยเขาเรียกว่าท่าชื่อท่ามันชื่อ stomach vacuum นะครับ น่าจะน่าจะอ่านว่า vacuum นะเป็นการเขม่วครับเขม่วแล้วสูบช่องท้องเข้าไปค้างไว้นะประมาณ สี่ถึงห้า วิอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆคลายออกมาอ่ะดูตามคลิปครับดูตามคลิป อ่ะจะเห็นไหมครับว่าช่องท้องเขาสูบเข้าไปนะครับช่องท้องมันสูบเข้าไปถึงจนถึงแบบเกือบถึงหลังอ่ะจริงๆช่องท้องคนเรามันกลวงครับ มันกลวงพอฝึกงี้บ่อยๆปุ๊บเนี่ย หน้าท้องที่มันยื่นเนี่ยนะครับไอตัวไอตัวที่ใช้พยุงพยุงตัวหนังพยุงตัวไขมันเนี่ยมันจะถูกรัดให้แน่นยิ่งขึ้นครับแล้วทำให้หน้าท้องคุณยื่นน้อยลงนะครับก็ไปฝึกกันแล้วก็ แล้วมีท่าท่าอื่นอีกไหมที่จะฝึกท่าไอ้กล้ามท้อง ที วี เอ เนี่ยมีครับก็พวกท่า plank นะครับพวกท่า side plank พวกไอ้ที่มันฝึก core muscle นะครับ core muscle คุณก็ไปหาข้อมูลดูได้นะครับว่ามันมีท่าไหนที่ใช้ฝึกหน้าท้องบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ท่าที่เล่นกล้ามท้องมันก็จะโดนแกนกลางลำตัวหรือว่า core muscle หมดนะครับก็เอาไปฝึกกันแต่ว่าไอ้ตัวไอ้ stomach vacuum เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ทำให้หน้าท้องคุณลด เขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่ยื่นจนเกินไปนะครับก็เอาไปฝึกดูทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่คนอยากรู้นะครับที่คนส่วนใหญ่ดูคลิปนี้อยากรู้เลยว่าทำไมนะครับทำไมกล้ามเนื้อไอ้ช่วงท้องด้านล่างเนี่ย ที่ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า belly fat นะครับทำไมมันถึงลดยากที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมบอกมันเป็นส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นส่วนแรกที่ไขมันจะมาถูกเก็บสะสมอะแล้วมันก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ไขมันหายไป คุณลองนึกภาพสระน้ำลึกๆเลยครับ เวลาที่คุณลดน้ำหนักแรกๆเนี่ยแน่นอนมันมันมันตักน้ำมันง่ายใช่ปะ มันง่ายอ่ะมันมันลดมันมันก็ลดเร็ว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 พอถึงก้นสระเป็นไงครับมันต้องเดินลงมาถูกป่ะมันต้องเดินลงมามันต้องปีนลงมามันจะลำบากมากขึ้นใช้เวลามากขึ้นนะครับ มันมันเหมือนกับอะไรมันเหมือนคุณใช้คนงานอ่ะ มันเหมือนคุณใช้คนงานคนงานของคุณต้องเดินไปเดินเดินตอนแรกๆมันก็วิทย์อยู่ดีๆใช่ป่ะพอน้ำมันเริ่มน้อยเนี่ยมันก็ต้องลงไปลึกมากขึ้นแล้วก็กลับเข้ามานะมันใช้เวลานานขึ้นมันมันลำบากมากขึ้นมันต้องเหนื่อยมากขึ้นถูกป่ะแล้วคนงานของคุณคืออะไรครับคนงานของคุณคือกล้ามเนื้อนะครับคนงานของคุณคือกล้ามเนื้อทั้งร่างกายเลยครับกล้ามเนื้อมันจะช่วยทำให้คุณลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าคุณอยากจะลดส่วนไหนก็ตามอาจจะแก้มจะคอจะคางจะขาจะหน้าท้องนะครับ คุณต้องมีกล้ามเนื้อเยอะผมบอกเลยคนที่คนที่พุงยังห้อยอยู่นะครับคือคุณมีกล้ามเนื้อเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ lower abs นะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างเนี่ยคุณยังน้อยอยู่แล้วก็กล้ามเนื้อไอไอตัว ที วี เอ นะครับ transverse abdominis เนี่ย ของคุณยังไม่แข็งแรงพอนะครับที่จะทำให้ท้องของคุณเนี่ย มันฟีบมันมันมันราบเรียบนะครับมันมันไม่ยื่นออกมาเนี่ยต้องก็ต้องไปฝึกนะครับต้องไปฝึกต้องไปเพิ่มกล้ามเนื้อต้องไปทำให้คนงานของคุณแข็งแรงขึ้นและมีจำนวนมากขึ้นแล้วทำไงทำไงคนงานถึงจะเพิ่มเล่นเวทครับเล่นเวทเล่นเวทให้ครบทุกส่วนของร่างกายเลยคุณต้องมีกล้ามเนื้อทุกที่เลยไม่ใช่เล่นอยู่ส่วนเดียวส่วนหน้าท้องไงคุณก็ต้องไปเล่นนะครับเล่นให้ครบทุกส่วนนะครับกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆเนี่ยสำคัญมาก ก้นขา เอ่ออกหลังนะครับพวกนี้เป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆเนี่ยที่จะทำให้คนงานคุณมากขึ้นและแข็งแรงมากขึ้นนะครับวิธีที่ทำให้คนงานคุณมากขึ้นก็คือนั่นแหละเล่นเวทแล้วก็กินโปรตีนครับกินโปรตีนผมผมจะไม่ได้พูดในคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวมันยาวนะครับว่าจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่แต่ว่าคุณไปหาข้อมูลดูว่าร่างกายของคุณต้องการโปรตีนเท่าไหร่นะครับก็ใครที่ไม่อยากไปหาข้อมูลก็พยายามกินโปรตีนให้ได้ทุกมื้อนะครับมื้อหลักๆสามมื้อเนี่ยคุณต้องมีโปรตีนครบทุกมื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อเพื่อที่จะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดคุณมีคนงานของคุณมากขึ้นเมื่อไหร่หรือกล้ามเนื้อเนี่ยคุณจะเผาผลาญได้ดีครับแล้วหน้าท้องคุณจะหายไปเร็วมากเร็วกว่าคนปกตินะครับต้องเล่นเวทด้วยอย่า cardio อย่างเดียวนะ cardio อย่างเดียวปุ๊บเนี่ย กล้ามเนื้อมันไม่มีครับคนที่ทำ cardio อย่างเดียวนะครับแล้วอดอาหารอย่างเดียวเห็นป่ะเกิดอะไรขึ้นครับผิวหนังเหี่ยว ผิวหนังเหี่ยวมันจะย้อยนะครับมันจะเหลือแต่หนัง แล้วคนที่เป็นปัญหาเงี้ยแก้ไขยังไงครับมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะครับคุณต้องเล่นเวทจนกล้ามเนื้อมันกลับเข้ามาแทนที่มันจะใช้เวลานานหน่อยนะอาจจะปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นมาช้าครับแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่แก้ก็คือกินกลับเข้าไปใหม่ครับแต่ว่ากินกลับเข้าไปใหม่คือเพิ่มน้ำหนักแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างคลีนนะครับเพิ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะครับแต่ว่าจำนวนที่มันมากขึ้นกินอาหารแบบสุขภาพอะ healthy อะผมผมไม่ได้พูดแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับก็อกไก่ไข่ขาวกินผักกิน ปลาอะไรพวกนี้นะครับกินกินเข้าไปกินเข้าไปนะครับแต่ว่าเลี่ยงพวกแบบไม่ใช่เพิ่มน้ำหนักแบบว่า คุณภาพแย่กินโดนัทกินพิซซ่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเพิ่มค่อยๆเพิ่มน้ำหนักกลับเข้าไปคือกินอาหารที่มันมีประโยชน์แล้วค่อยลดกลับมาใหม่ค่อยๆลดมันช้าๆช้าๆจนเขาเรียกว่ามีกล้ามเนื้อมาแทนที่แล้วไขมันมันก็ค่อยๆลดค่อยๆลดมันจะมันจะจบด้วยเขาเรียกอะไรความพอดีนะครับมันจะทำให้คุณผิวหนังคุณไม่เหี่ยวนะครับก็ใครที่มีปัญหานี้ก็ลองเอาไปแก้ไขกันดูนะครับแล้วก็ คำถามสุดท้ายครับ ทำไมเวลายืนหน้าท้องมันไม่ย่นแต่เวลานั่งเนี่ยมันกองกันนะครับ คุณลองนึกภาพอย่างนี้ดินึกลองนึกภาพสมมุติว่าเวลาคุณยืนใช่ป่ะมันเหมือนมันเหมือนเหมือนไอตัวเหล็กอะเหล็กขึงผ้าใบอะนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องคุณเนี่ยมันเหมือนเหล็กมันมันใช้ขึงหน้าท้องถูกป่ะไอผิวหนังของคุณไอไขมันของคุณมันมีลักษณะนิ่มไงเวลายืนปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันขึงปุ๊บมันตึงใช่ป่ะพอมันตึงปุ๊บเนี่ยมันก็ดูแบบแบนๆแต่พอเวลานั่งเป็นไงครับไอตัวกล้ามท้องมันมันย่นมันหดตัวไงพอมันหดตัวมันงอตัวปุ๊บงี้ปุ๊บไอตัวหนังของคุณเนี่ยไอตัวไขมันของคุณอ่ะมันก็เลยมันก็เลยเหมือนผ้าใบที่แบบว่าเหล็กมันถูกพับอ่ะนะครับมันก็เลยงอถูกว่ามันก็เลยกองเป็นชั้นๆนะครับมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่าควรควรจะมานั่งเครียดนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับแม้แม้แต่แม้แต่นักกีฬาบางคนอ่ะเวลานั่งมันก็กองเป็นชั้นหรือว่าเวลากินข้าวกินอะไรมาเงี้ย มันก็มันก็กองอยู่แล้วเพราะว่าหน้าท้องมันเรามันกลวงไงอย่างที่ผมบอกอ่ะมันกลวงนะครับมันมันไม่ใช่ว่ามีกล้ามแน่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดคือพยายามคุมอาหารนะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนี่แหละแล้วก็ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช่แบบนักกีฬาเพาะกายที่แบบไขมันบางเฉียบเหมือนตอนประกวดอะไรเงี้ยไขมันในร่างกายแบบเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เงี้ยแทบจะไม่มีไขมันเลยอ่ะเวลานั่งปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่มีไขมันเลยอันนั้นมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันมันเกินขีดจำกัดมนุษย์นะครับไขมันในร่างกายเมื่อไหร่ที่คุณเหลือไขมันอยู่หลักเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีนะครับมันส่งผลต่อฮอร์โมนยิ่งคุณไขมันน้อยมากเท่าไหร่ฮอร์โมนคุณจะผลิตน้อยตามนะครับไขมันมีความสำคัญมากนะครับก็อย่าไปเครียดนะแล้วก็ข้อมูลที่ผมได้พูดไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมเอามาปฏิบัติใช้จริงแล้วได้ผลกับตัวเองนะครับจึงเอามาสอนนะครับเอามาแบ่งปันก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าดูคลิปก่อนก่อนหน้านี้มาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดปุ่ม Subscribe นะครับติดตามช่อง Body Hero ใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามนะครับก็ไปพูดคุยกับผมได้โดยตรงนะครับที่แฟนเพจ Body Hero นะครับก็ผมจะมาตอบคำถามที่แฟนเพจเร็วกว่าในช่อง YouTube นะครับก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ขอโฆษณานิดนึงนี่เสื้อนะครับเสื้อตัวใหม่เพิ่งทำออกมานะครับเสื้อ Body Hero ก็มีสีขาวกับสีดำนะครับนี่สกรีนด้านข้างนะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ค่าส่งค่าส่งอีกห้าสิบบาทแต่ว่าใครสั่งสองตัวขึ้นไปเนี่ยจะส่งฟรีนะครับถึงที่เลยนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามก็เข้าไปถามผมได้แล้วก็ฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ